โอ้มาหลังเขาไปก่อนเขาเลยครับพี่น้องโอ้หยับจะนาบ เงือเนาะ โอ้หนีไปแล้วครับหนึ่งดีไซน์ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของขึ้นรถแล้วครับผม เอาบรรยากาศช่วงเช้า มาฝากนะครับทางYouTube แล้วก็ทางแฟนเพจครับ เราอยู่กันที่ไม่ใช่อยู่ที่กันยี่ ใหญ่คอนใหญ่เตราดีเลย เราอยู่ที่ บ้านมะกอกหมู่นะครับ
3
ตำบล วังขนายอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับงานรวมหน่วย
เก็บไม่สิหนัก
ท้ายปี อะไรนะ65 64โอ้ผมก็ลืม
อะไร
ปี64เนาะปีนี้
ปีนี้64แล้วเนาะ
ครับงานใหญ่งานใหญ่ครับงานใหญ่ส่งท้ายปี64ครับผม กลับจากนี้ไปทีมงานก็ออกทั้ง2หน่วยครับวันที่13อยู่ที่ รถ10ล้อหน่วย10ล้ออยู่ที่วัดสนวนในครับห้วยราชบุรีรัมย์12ล้ออยู่ที่บ้านขามตำบลไพรขลาชุมพลบุรีสุรินทร์ครับผม โอ้บักอ้วนนี่ได้ครีมอย่างเนาะทาหน้าน่ะนะตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ไปถ่ายงานช้างเด้อ
งานช้าง
งานช้างวันที่15
หน่วยไหนลง
แต่ยังไม่รู้หน่วยไหน
แอด
ก็ความเป็นไปได้น่าจะเขาน่าจะเอาโชว์เนาะ
โชว์ครับโชว์
น่าจะเอา12ล้องานนี้มันงานโชว์เนาะผมคิดว่านะ
รอดูครับว่าจะ10ล้อหรือ12ล้อ
นั่นแหละมันเป็นงานโชว์วันแรกวันที่15ครับ15 ธันวา
รอดู แอดมากี่คน
ไหน
มาใครมั่ง
แอดมินนิก แอดมินนายแล้วก็ผม
แต่แอดมินทั้งสองกลับก่อนแล้ว
กลับก่อนแล้วครับ
ตั้งแต่เมื่อคืน
กลับเช้า
โอเคแกนอนไหน
นอนในรถมั้ง
เอ๊ะเห็นว่าไปกับพี่รุ่งตั้งแต่เมื่อคืนไม่ใช่เหรอ
บอก
เห็นเขาบอก น่าจะไปกับพี่รุ่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วตอนเช้าแกไม่ได้ไลฟ์บ่
ไม่ได้ไลฟ์ครับผมไลฟ์
รู้นี้ผมตื่นมาไลฟ์แล้วทั้งนั้น
ผมถึงไลฟ์ไงเมื่อเช้า
อ๋อ
ตอนนี้เก็บ power ขึ้นรถ เสร็จเรียบร้อยเกือบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองคันแล้วเหลือแท่นนะครับ จอก็ลงเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมก็ จะเห็นนะครับผมถ่ายตั้งแต่ ตี 5:30 นะครับไลฟ์สด ก็ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเสี่ยช้าง เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ ที่จ้างรวมหน่วยมาแก้บนที่จังหวัดกาญจนบุรีครั้งแรกของทีมงานนันทวันเลยครับผมขอบคุณพี่น้อง FC พี่น้องเครื่องเสียงนะครับที่มาชมมารับฟังนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ทางจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับผม ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ หนังบ้านๆจากจังหวัดสุรินทร์ได้มีโอกาสมา ถึงจังหวัดกาญ ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพที่ใจถึงมาก จ้างรวมหน่วยมาเลยครับมาครั้งแรก เหลือขึ้นตู้ลำโพงแล้วก็ขึ้นโครงจอครับโครงจอก็จะเป็นของ12ล้อ ตู้เบสก็ ฝั่งขวานี่ก็จะของ12ล้อ8ใบนะครับแล้วก็ของ10ล้อ8ใบที่ไม่มีโลโก้นะครับที่ไม่มีโลโก้ที่เป็น X นะครับเป็นของ12ล้อฝั่งนี้ ฝั่งนั้นก็12ล้อหมดเลยนะครับ เสียงกลางก็ของ12ล้ออยู่ฝั่งนั้นหมดเลย ฝั่งนี้ก็เสียงกลางของ10ล้อนะครับ แยกกันเป็นสัดส่วน เรียบร้อยพวกป้ายไฟอะไรเป็นของ12ล้อหมด บรรยากาศดีครับโอ้โหรถหน่วยจอดเทียบกัน2คัน แจ๋ว สวยงามมากครับ งานรวมหน่วยอีกงานก็ <coughs> ชื่อว่าอะไรใหญ่เดิมจ้ะ งานรวมหน่วยอีก อะไรใหญ่เดิมติดนะ ปากินใหญ่เดิม ปากินใหญ่เดิม ปากินใหญ่เดิมเลยกันนะเลย โอ้เธอการไหลเกียว
โอ้นุ่มเดินตีชราบ้านทำโซ่
โอ้
โซ่เจนตัวเซเว่นไหมห้ามลบ
<laughs> เจนตัวสวินมั้ย
โอ้ย นี่เราตั้งโพสมือใดเนี่ย
นอมืออะไรใหญ่เดิมพลังเลย เอางานรวมหน่วย จะมีอีกรอบหนึ่งก็เดือนเมษาครับ <coughs> นอกมือ โอ้ เดือนเมษาที่ วังหิน ศรีสะเกษนะครับ วันที่12เมษา แต่ว่าพรุ่งนี้ทีมงานไปต่อที่ สุรินทร์นะครับหนึ่งหน่วยแล้วก็ที่ ห้วยราชอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ออกงานพร้อมกันเลยทีมงานออกจากนี่ไปก็คือไปที่หน้างานเลยนะครับพี่น้องไม่ได้ไปเข้าโกดังนะครับ โอ้ ใครมานินทาผมเนาะนี่ โอ้
ความแรงขนาดไหนครับ
สุดยอดครับกับเบส 80 ใบนะครับข้างละ 40
ความแรงของเบสนะครับบองดำ ตู้บองขาวอยู่นี่ครับเต้นหน้าตู้เลยเมื่อคืน
เย้
แล้วพา
มาบองขาวเต้นหน้าตู้อีกแล้วนะ
เดินชมดูตู้ใหม่
เป็นงานที่อลังการมากครับสุดยอดครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเจ้าภาพใจไม่ใจสปอร์ตจริงๆนะครับ เป็นงานแก้บนนะครับโอ้สุดยอดมากครับ ให้ทีมงานได้มาถึงจังหวัดกาญเลย โอ้ใครนินทาผมเนาะ สุดจัดสุดจัดสุดจัดนะครับ ช่วงนี้ on tour ก็ยังลงไม่ได้นะครับงาน on tour ติดปัญหานิดหนึ่งเขายังไม่ให้นันทวันลงนะครับ น่าจะลง8ใบก่อนนะครับ12ล้อโอ้โหตุลุ่มแล้ว ลบก่อนลบก่อน ภาพอาจจะสั่นนิดนึงผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเด้อพี่น้อง อู้หอยตุลุ่มเหรอ อ๋อไปเก็บนู่นเลย ขึ้นเสียงกลาง ขึ้นเสียงกลางแล้วก็ ขึ้นเบสครับ โอ้นี่ไปถามเขาคนนี้คนยังไม่ได้คุยกันเลยนี่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยไปทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง ไปทำอะไรมาครับช่วงไม่มีงาน
ทำก่อสร้างอยู่บ้าน
ทำก่อสร้างอยู่บ้าน
ครับผม
โอ้
ไม่ใช่ก่อสร้างสร้างบ้านให้คนอยู
อ๋อ <laughs> เราต้องพูดให้มันดูดีหน่อย
่ พูดอย่างหมด
เออ แจ๋วเลย
ก่อสร้างค่ะ
อ๋อเจ้าคุณไอ้ทุยเหรอ คุณไอ้ทุย
คิด แล้ว
เจ้ารับจ้างกินเหล้า
<laughs>
นี่ไปตามไปบอก
ช่วงนี้เกี่ยวข้าวทุกอย่าง
ฮะ ไปไหนไป
รับจ้างกินเหล้าเลยกินเหล้า
ไหน
อ๋อไป ก็ต้องเข้าบ้านก่อนนี่ผมคนอื่นเขาอาบน้ำหมดผมไปนินทาเด็กหน่วยว่าเด็กหน่วยไม่ได้อาบน้ำอะที่ไหนได้ผมนั่นแหละไม่ได้อาบน้ำ
แล้วอย่าไปว่า
โอ้ยยับจะนับเลยผมนี่ไปว่าเขาเขาไม่ได้อาบน้ำ
รับก่อนน้ำหมด
เรื่องกันน้ำมันหมดก่อน
อ่ะ ขึ้น เสียงกลางส่วนหนึ่งแล้วก็มาถอยมาเอา8ใบตรงนี้นะครับ8ใบ ตู้เบียด8ใบ
เราดูเด้อ โอ้เอ็มกันบังเนี่ยกันต้องมองจังหวัดการวิ่ง
โอ้ <laughs> ใจเนี่ยหุยการนี่ก็ต้องเมียนการหุยการในบันบองเนี่ยนะ
บ้านกายเลยบ้านกาย
เดี๋ยวผมพาไปดูดาราผมนะ ดาราภาพยนตร์นะครับเดี๋ยว
12 ล้อพระเอก12 ล้อ
พระเอกเขามาเป็นพระเอก12 ล้อครับทุกวันนี้ แบตผมก็จะหมดแล้วพี่น้อง โอ้มันขึ้นไปข้างบนแล้ว ไอเราอุตส่าห์วนไปทางนู้น อ้วนอ้วนอ้วน บักอ้วนมานี่
วัน FC ตามหาแล้ววัน
เอาอ้วนเอาอ้วนมาแน่อ้วน โอ้ดูมันทาครีมครับ โอ้
ต้องขออภัยนะครับเมื่อคืนน้องผมเมาผมรู้คือน้องไหนมา
โอ้ยหยาบจะนาบเอาอ้วน
เบาๆเด้อขาล่าง ระวังเด้อระวังเด้อ
ขึ้นตู้เสร็จอะไรเสร็จก็เดินทางเลยครับผม เพราะมีงานรออยู่วันที่13นะครับ ต้องไปให้ถึงคืนนี้นะครับแล้วก็ไปนอนที่หน้างานเลย ไปจอดรอหน้างานเลยไม่ได้เข้าโกดัง ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการรับชมผ่านทางช่อง YouTube ผ่านทางเพจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในนันทวันแล้วก็ชื่นชอบในตัวบองดำอินดี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC ทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมได้เจอกัน ที่หน้างาน ต่อไปแล้วกันครับผมสวัสดีครับ จุงกะวัดตัวห้อยบัด